สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 16 มีนาคม ปี 68 นะครับ วันนี้ก็หลังวันหวยออกนะครับเนาะ หลังวันหวยออก ใครถูกหวยรวยเงินก็ดีใจด้วยนะครับเนาะ ดีใจด้วย ส่วนใครที่ยังไม่ถูกหวยก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับ สู้กันต่อไปครับเนาะ สำหรับนักเสี่ยงโชค นักลงทุนนะครับ เช้าวุ่นวายสายตื่นเต้นเย็นรับทรัพย์อย่างที่เขาบอกนะครับเนาะ ก็แนวทางรัฐบาลไทยประกาศผลมานะครับเนาะ วันนี้ 2 ตัวล่างนะครับ 32 3 ตัวบนก็ 563 นะครับ 3 เดินดีมากนะครับเนาะ 3 เดินดีมาก ก็ใครถูกหวยรวยเงินดีใจด้วยนะครับเนาะ ใครไม่ถูกหวยก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิม ส่วนบ่าวสารคามถูกนะครับเนาะ เต็มๆ เลย บอกแล้วว่างวดนี้มั่นใจมากนะครับเนาะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ตรงๆ ไม่ต้องกลับเลย ก็เป็นไปตามคาดนะครับเนาะ เป็นไปตามคาด ก็โชคดีกันไปครับเนาะ ใครตามแนวทางบ่าวสารคาม ก็ใครไม่ตามก็ไม่เป็นไรครับเนาะ ก็ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิม ส่วนใครถูกหวยรวยเงินก็จากอาจารย์ไหนสำนักไหนก็แล้วแต่นะครับเนาะ ดีใจด้วยนะครับ ดีใจด้วย ขอให้ถูกเป็นพอนะครับเนาะ ถูกกับใครก็แล้วแต่ ขอให้ได้เงินได้ทองก็พอ ก็ก่อนอื่นก็ดูของบ่าวสารคามก่อนครับเนาะ ของบ่าวสารคามให้ไปนะครับเนาะ เด่น 7 รอง 6 นะครับ เด่น 7 รอง 6 จับคู่ให้ก็ 71 72 73 61 62 63 นะครับ เน้นไปที่ 71 73 แล้วก็ 63 เลยนะครับเนาะ เข้า 63 เต็มๆ ครับเนาะ ตัวเน้นเลย แน่นอนมากครับเนาะ ฟลุก คนเราต้องมีฟลุกมั่งครับเนาะ ใครจะโดนอย่างเดียวเป็นไปไม่ได้ครับเนาะ ต้องฟลุกมั่ง แล้วก็มาที่ชุด 3 ตัวนะครับเนาะ ชุด 3 ตัว หลักร้อยบ่าวสารคามให้ไป 4 5 0 แล้วก็ 6 นะครับ คัดมาให้ FC คือหลัก 4 หลัก 5 ก็หลัก 0 นะครับ ก็เข้าเต็มๆ นะครับเนาะ 563 เต็มๆ ไม่ต้องกลับเลย ก็อย่างที่บอกไว้นะครับเนาะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดงวดนี้ไม่รอดแน่นะครับเนาะ ถ้ามีอะไรผิดพลาด ก็เป็นไปตามคาดนะครับเนาะ ใครถูกดีใจด้วยก็ ใครถูกก็ดีใจทั้ง 2 ตัว 3 ตัวนะครับเนาะ 2 ตัวล่างก็แล้วแต่นะครับเนาะ ก็ดีใจด้วย ดีใจกับทุกคนนะครับเนาะ ส่วนใครยังไม่ถูกก็เป็นกำลังใจให้นะครับเนาะ งวดหน้าว่ากันใหม่นะครับ ว่ากันใหม่ ส่วนมีใครถูกบ้างก็มีเซียนทวีนะครับเนาะ แน่นอนมาก เต็มๆ ครับเนาะ เต็มๆ ก็บ่าวสารคามมีโชคเดือนมีนาครับเนาะ ปีที่แล้วก็ได้เดือนมีนาครับเนาะ จำไม่ผิด เดือนมีนา เดือนเกิดของบ่าวสารคามครับ เดือนมีนา เดือนคล้ายเดือนเกิด ปีที่แล้ว 603 เต็มๆ เลยนะครับ บ่าวสารคาม ปีนี้ 563 เต็มๆ นะครับเนาะ แต่เป็นงวดวันที่ 16 นะครับเนาะ ก็โชคดีเดือนเกิดนะครับเนาะ เดือนคล้ายวันเกิด ก็ขอให้โชคดีไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ ขอให้โชคดีไปเรื่อยๆ ก็มาที่เซียนทวีนะครับเนาะแม่นมากๆแล้วเซียนทวีสุดยอดมากพลาดไป2งวดนะครับเนาะถ้าจำไม่ผิด2หรือ3งวดไม่แน่ใจ วันนี้เต็มเต็มนะครับเนาะเต็มเต็มเลย เข้า32ตัวเน้นเลยนะครับแกเด่นบนล่างเด่น3รอง9นะครับเข้า3จับคู่ให้32 37 39นะครับ เน้นที่32เต็มเต็มครับเนาะเลขตารางเข้า32แน่นอนมากครับเนาะเซียนทวีตัวเน้นเลยนะครับใครเป็น FC เซียนทวีดีใจด้วยนะครับเนาะดีใจด้วย ดีใจกับเซียนทวีด้วยนะครับเนาะเซียนทวีก็น่าจะแสนแตกอีกนะครับเนาะ ก็ดีใจกับเซียนทวีด้วยเหมือนกันนะครับ ติดตามเซียนทวีไว้ไม่ผิดหวังนะครับบอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอน พลาดงวด2งวดสบายๆนะครับเนาะไม่ตื่นเต้นเลยเซียนทวีแกบอก งวดต่อไป ตามไล่คืนให้ได้ก็เป็นไปตามคาดนะครับเนาะเป็นไปตามคาด ก็มาที่พี่ชายใจดีนะครับพี่ชายใจดี แน่นอนมากเนาะพี่ชายใจดี บนนะครับเนาะ เด่น5รอง6นะครับ เด่น5รอง6จับคู่5 3 6 1 5 0 5 3 4คู่เท่านั้นครับเนาะพี่ชายใจดีเลขไม่เยอะนะครับ แล้วแกแยกบนให้ล่างให้ชัดเจนเลยครับเนาะแยกบนล่างให้ชัดเจนเลย เข้าที่63ตรงๆไม่ต้องกลับเลยนะครับแต่เกมไม่ได้เน้นครับเนาะเกมเน้นที่53 63 6เอ้ย50 5361ครับเนาะพูดผิด เน้นที่5361ออก63เต็มๆครับได้เหมือนเดิมครับเนาะพี่ชายใจดีงวดนี้ได้เยอะมากแน่ๆเพราะว่าเข้าทั้งจับคู่ทั้งเลขวิ่งครับเนาะพี่ชายใจดีแกกระเป๋าหนักนะครับเนาะพี่ชายใจดีกระเป๋าหนักมาก ส่วนล่างนะครับเด่น3รอง7ก็เข้าเลขวิ่งอีกแล้วนะครับเนาะ วิ่งเข้าทุกงวดก็ว่าได้พี่ชายใจดีนะครับเนาะ จับคู่ให้73 71 03จับคู่ไม่เข้านะครับเนาะแต่แกได้วิ่งอีกเหมือนเดิมครับไม่เหลือยิ่งเป็นตัวเด่นด้วยไม่ต้องพูดถึงนะพี่ชายใจดี แกกระเป๋าหนักแกเลขวิ่ง เข้าทั้งวิ่งเข้าทั้งเลขจับคู่อย่างนี้สุดยอดครับพี่ชายใจดีแม่นมากๆยิ่งวิ่งมาทั้ง2ตัวแล้วครับโอ้เต็มเต็มพี่ชายใจดีเต็มเต็ม ใครเป็น FC พี่ชายใจดีก็ดีใจด้วยนะครับเนาะเต็มเต็มเลย แล้วก็ มาที่ลุงใจดีนะครับ แกเด่นบนล่างนะครับเด่น6รอง8จับคู่ให้7คู่นะครับเนาะตามสไตล์คุณลุงใจดี จับคู่ให้62 63 68นะครับ เน้นไปที่62 63เลยนะครับเนาะเต็มเต็มเลย เต็มเต็มไม่ต้องกลับเลยครับเนาะ คุณลุงใจดีถ้าใครฟังคลิปที่ผมลงคลิปให้ครับเนาะคุณลุงใจดีบอกงวดนี้มั่นใจมากครับเนาะ มั่นใจมาก งวดนี้ถ้าไม่ผิดพลาดไม่น่ารอดเนาะแกพูดคล้ายๆวันบ่าวสารคามเลยงวดนี้ ถ้าไม่ผิดพลาดเต็มเต็มแน่นอนก็เป็นไปตามคาดครับเนาะ63เต็มเต็มเลย ไม่ต้องกลับเลยนะครับเนาะก็ ถ้าเป็น FC คุณลุงใจดีก็ดีใจด้วยครับเนาะดีใจด้วย เฮงๆรวยๆด้วยกันครับเนาะ งวดหน้าเดี๋ยวบ่าวสารคามก็ลงแนวทางให้เหมือนเดิมนะครับเนาะ แนวทางให้เหมือนเดิมสำหรับใครเป็นคอรัฐบาลไทยนะครับเนาะ ตอนนี้ก็เป็นลุ้นฮานอยกันต่อนะครับเนาะ ส่วนอาจารย์อื่นไม่ลบไม่เข้านะเนาะ อาจารย์ทองไม่เข้านะครับเนาะ อาจารย์ทองแกวิ่ง 8 รอง 9 นะครับ จับคู่ให้ก็ไม่เข้านะครับเนาะ เลขเด่นเลขตั้งหลักไม่มา จับคู่ก็ลำบากนะครับเนาะ จับคู่ลำบาก แล้วก็เซียนใจดีนะครับเนาะ เซียนใจดี แกก็เด่น 8 รอง 0 นะครับเนาะ เด่น 8 รอง 0 จับคู่ก็ไม่เข้านะครับเนาะ แกจับคู่ 83 84 85 86 นะครับ เซียนใจดี ก็ไม่เข้านะครับเนาะ เสียดายนะครับเนาะ เสียดาย บ่าวสารคามสังเกตเลขของเซียนใจดีนะครับ ถึงแกจับคู่ไม่เข้านะครับเนาะ ผมเคยสังเกตเลขหลักหน่วยแกมาบ่อยนะครับเนาะ หลักหน่วยแก อย่างวันนี้ก็ 83 ก็มา 3 นะครับเนาะ 83 84 85 86 03 04 05 06 หลักหน่วยแกมาบ่อย ถ้าใครสังเกตก็สังเกตดูนะครับเนาะ สังเกตดู ก็งวดนี้ผ่านไปครับเนาะ งวดหน้าว่ากันใหม่นะครับเนาะ งวดหน้าว่ากันใหม่ สำหรับคอรัฐบาลไทย มีเวลาบ่าวสามคัดให้เหมือนเดิมนะครับเนาะ ใครมีโชคมีลาภร่วมกันก็ดีใจด้วยนะครับเนาะ ใครถูกหวยหวยเงิน ฉลองกันได้เลยนะครับเนาะ ฉลองกันได้เลย วันนี้วันหยุดนะครับเนาะ หยุดพักผ่อนของใครหลายคน ก็งวดหน้าตรงกับวันไหน ก็ลุ้นกันไปนะครับเนาะ ลุ้นกันไป งวดหน้าตรงกับวันจันทร์นะครับเนาะ วันจันทร์ งวดหน้าตรงกับวันจันทร์ หลังจากออกวนเวียนอยู่ศุกร์เสาร์อาทิตย์อยู่หลายงวดนะครับเนาะ ทีนี้ตรงกับวันจันทร์ วันจันทร์ใครมีเลขดีๆเนี่ยก็จัดไปนะครับเนาะ จัดไป ก็ท้ายคลิปก็เหมือนเดิมนะครับ งวดหน้า ใครยังไม่เคยถูกหวยรวยเงินก็ให้ปลดล็อกให้ได้นะครับเนาะ ปลดล็อกให้ได้ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ